ภาคใต้มันเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทรายแถวเนี้ยค่ะ ไม่แน่ใจใต้หรือว่าระยอง ไม่เคยเห็นมันพูดด้วยกัน ก็3,000 3499นะคะ ปกติ
ที่มีการปิดเนี่ยครับทางภาคธุรกิจมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างครับ
คือหลังจากที่มีคำสั่งล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งจะมีผลในวันนี้นะครับ ก็ทางภาคธุรกิจเราก็ได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เราก็เข้าใจได้นะครับว่าสถานการณ์เนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์นะครับ ทางเราก็คือต้องยอมรับนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ การแพร่ระบาดเนี่ยได้กระจายในวงกว้าง เราก็ไม่สามารถจะทำการค้าการขายได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปคือการถามว่าเราปรับตัวไหม คือเราปรับตัวมาทุกอย่างแล้วนะครับ แต่สถานการณ์ใน 14 วันต่อจากนี้ ก็คงจะต้องยอมรับแล้วก็ต้องอยู่แล้วก็ผ่านพ้นกับมันไปให้ได้นะครับ อาจจะต้องพยุงแล้วก็ประคองตัวกันออกไปก่อนนะครับ แต่หลังจาก 14 วันเราเชื่อว่านะครับ มาตรการที่รัฐมีการเยียวยาอะไรมาอาจจะช่วย ในการผ่อนคลายหรือในช่วยในการลด ความเสียหายกับภาคธุรกิจหรือผู้ประกอบการรวมถึงพนักงานในสถานประกอบการได้บ้างนะครับ แต่ในระยะยาวหลังจากนี้ผมว่าภาครัฐอาจจะต้องลงมาให้ความช่วยเหลือหรือการดูแลผู้ประกอบการนะครับ อย่างจริงจังนะครับ มีมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนและก็จริงจังนะครับ เพราะว่าภาคธุรกิจเราในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบมามากพอสมควรนะครับ เจ็บอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เจ็บซ้ำๆในที่เดิมนะครับ มันก็ทำให้เราไปต่อลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ หลังจาก 14 วันที่เราปิดเราอยากจะรู้ว่าเมื่อปิดแล้วจะไปต่อยังไง เมื่อปิดแล้ว มีการตรวจเชิงรุกหา คัดแยกนะครับ ผู้ติดเชื้อออกมาอย่างชัดเจนนะครับ รักษาให้หายนะครับ วัคซีนมาเพียงพอต่อจำนวนของประชากรที่จะต้องการนะครับ เพื่อจะทำให้ไม่เกิดมาต้องมาเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ หรือจะได้ไม่ต้องมาล็อกดาวน์อีกรอบนึง แต่ถ้าเกิดปิด 14 วันแล้ว ยังในอนาคตยังไม่แน่นอนว่าจะต้องมีการล็อกดาวน์อีกหรือเปล่านะครับ มันก็จะกลับมาวนลูปเหมือนเดิม เพราะ 14 วันต่อจากนี้คือเราได้รับผลกระทบแบบนี้มาทั้งปีแล้วนะครับ และเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นเหตุการณ์ครั้งที่2นะครับที่เกิดขึ้นมาทำให้ผู้ประกอบการเราเองนะครับ วางแผนและปรับตัวเนี่ยไม่ได้แล้วก็ไม่มีทิศทางนะครับ ที่จะปรับตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีขั้นตอนที่ชัดเจนจากรัฐบาลนะครับ ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
ครับ หลังจากนี้ครับภาคธุรกิจมีการวางแผนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วนะครับทางพัทยาเรานะครับมีโครงการพัทยา Move On คือแผนที่จะเปิดเมืองวันที่ 1 กันยานะครับ 2564 แต่เราเองก็ไม่ได้ที่จะ ผูกมัดว่าจะต้องเปิดถ้าสถานการณ์เนี่ยไม่เอื้ออำนวยนะครับหรือว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดยังระบาดในวงกว้างขนาดนี้ต่อให้เรา เปิดนะครับก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วจะเกิดให้เกิดสถานการณ์ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ไม่เสี่ยงที่จะเปิดเราก็พร้อมที่จะ เลื่อนออกไปก่อน ได้นะครับแต่ระหว่างนี้เราก็เตรียมแผนควบคู่กันไว้นะครับในโครงการคือเราทำ SOP เราทำขั้นตอนเราทำวิธีการเราติดต่อเราประสานงานกับทุกหน่วยงานไว้เพื่อวันที่รัฐบาลอนุมัติให้เปิดเมืองนะครับเราจะได้สามารถนำแผนนี้ขึ้นมาใช้ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เราก็เตรียมการเตรียมแผนนะครับแล้วก็ ตรวจสอบพิจารณาให้ทุกขั้นตอนให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพื่อว่าวันที่จะต้องเปิดนะครับเราจะหยิบมาใช้ได้ทันทีเลยครับผม
แล้วเราตอนนี้มีการวางแผนยังไงบ้างครับหลังจากโครงการนี้ไปดำเนินการไปถึงไหนอะไรยังไง
ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ขั้นตอนของเราคือการทำ SOP นะครับ SOP คือ Standard Operation Procedure นะครับขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งให้ทางประชุมนอกรอบกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรีนะครับเมื่อผ่านแล้วเราก็จะนำแผนนี้นะครับ ไปเสนอต่อททท.เพื่อให้นำเสนอต่อสคบนะครับประกาศออกไปในราชกิจจานุเบกษานะครับเพื่อว่าเปิดเมืองพัทยาครับผมคือตอนนี้แผนเราทำเสร็จไปหมดแล้วอยู่กับขั้นตอนการปรับรูปแบบปรับวิธีการให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับอย่างที่บอกเราไม่ได้ดิ้นรนที่จะเปิดในโดยแบบไม่มีรูปแบบไม่มีแบบแผนนะครับเราดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์นั้นพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวซึ่งเป็น หน่วยงานซึ่งเป็นกลุ่มคนหลักนะครับที่จะนำรายได้เข้ากับ ประเทศหรือเมืองพัทยาของเราเนี่ยนะครับ
มองตัวเลขไว้ยังไงบ้างครับผมถ้าเปิดเมืองนะครับ
ในช่วงของเปิดเมืองช่วงแรกนะครับในช่วงกันยาเนี่ยเราเปิดว่าเป็น soft opening นะครับก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มากนักนะครับแต่หลังจากนี้เราคือ กันยาตุลานะครับ กันยาตุลานะครับหลังจากเราก็จะเป็น soft opening พอหลังจากตุลาไปเนี่ยเราเหมือนกับเปิดจริงจังนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมามากตามลำดับนะครับเพราะว่าตามโรงแรมนะครับที่เรามี ALQ นะครับ19 โรงแรมหรือว่าโรงแรมที่มีมาตรฐานชานะครับซึ่งไว้รองรับนักท่องเที่ยวได้เพียงพอปริมาณที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาในเมืองพัทยาครับผม
ครับอยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ครับก็อยากให้ทุกหน่วยงานนะก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับให้เราฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ภาครัฐนะครับอยากจะให้หันกลับมามองภาคเอกชนว่าเราได้รับผลกระทบมาหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็น1 2 3นะครับทุกระลอกเลยเราได้รับผลกระทบกันหมดและระลอกนี้เป็นระลอกที่เราได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนะครับเนื่องจากว่าทุนทรัพย์ในการที่จะไปต่อทุนของเราเนี่ยก็เริ่มหมดลงหมดแล้วนะครับร่อยหรอลงไปทุกทีนะครับแล้วก็ การปรับตัววิธีการเนี่ยเราทำแล้วเราก็ปรับตัวหมดแล้วนะครับตอนนี้คือสิ่งที่เรารออย่างเดียวก็คือว่า ต้องการมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาอย่างปลอดภัยประชาชนในพื้นที่สามารถค้าขายได้อย่างปลอดภัยนะครับคำตอบก็คือว่าเราต้องได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพและก็เพียงพอต่อปริมาณความต้องการของคนในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดเมืองไปโดยที่เมืองเราไม่ปลอดภัยนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้นักท่องเที่ยวมาตัวเราเองต้องปลอดภัยเป็นเมืองที่ปลอดภัยควบคุมการระบาดได้ชัดเจนนะครับ และสิ่งนั้นเกิดออกมาขึ้นมาปุ๊บจะเห็นผลที่สำเร็จและชัดเจนคือนักท่องเที่ยวมาประชาชนปลอดภัยเศรษฐกิจดำเนินขับเคลื่อนไปได้ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเดียวที่อยากจะฝากก็คือว่าเราผลักดันเรื่องวัคซีนให้ได้มาซึ่งภาคเอกชนที่เราได้วัคซีนมาเนี่ย ไม่สามารถไม่เพียงพอนะครับเราเองเนี่ยก็เคยมีคุยกันว่าถ้าเกิดอนุมัติให้เราสามารถซื้อวัคซีนให้กับบุคลากรของเราในสถานประกอบการได้เนี่ยเราก็มีความยินดีนะครับเพราะว่าเราเองต้องการให้ สถานประกอบการของเราบุคลากรของเราปลอดภัยเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้ที่เราฉีดวัคซีนมาในช่วงระยะหนึ่งแล้วผ่านไปในวันที่เราเปิดเมืองเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าภูมิวัคซีนที่อยู่ในตัวเราเนี่ยจะต้องมีหรือเปล่าหรือจะหมดหรือจะลดไปขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อหมดไปแล้วอาจจะต้องมีของเรื่องของการบูสต์ขึ้นมานะครับเมื่อมีการบูสต์ขึ้นมาเราก็ต้องหันกลับมามองอีกว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยวัคซีนเข็ม1เข็ม2ยังไม่ได้เลยนะครับคนที่ได้ไปแล้วจะต้องรอการบูสต์อีกแปลว่าปริมาณการที่มาซึ่งวัคซีนอาจจะต้องเยอะหรือสูงขึ้นก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับคำนึงถึงการจัดสรรวัคซีนหรือนำเข้าวัคซีนให้เพียงพอนะครับผมเอกชนก็ฝากความหวังไว้นะครับว่าเราจะสามารถเปิดเมืองด้วยความปลอดภัยนะครับต่อให้ยังเปิดเมืองไม่ได้เต็ม 100% นะครับเราก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับในสถานการณ์แบบนี้ได้มันก็คงจะอยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งนะครับเราก็พร้อมจะปรับตัวปรับวิธีการแล้วก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ ของรัฐบาลนะครับ อย่างดีครับผมขอบคุณครับ